สวัสดีครับทุกคนพบผม PLD ครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูการแข่งขัน FC Pro World Championship สองพันยี่สิบห้า ครับ คู่ระหว่างทางมาโนมาโชพบกับทางไบรท์ครับ ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศครับ ผลผลจะเป็นยังไงเข้าไปชมในการแข่งขันเลยครับ เอาละครับ เข้าสู่ในเกมนะครับ โดยทางฝั่งของมานูมาโชบุกจากซ้ายไปขวาครับ ใช้ทีมกุลิตครับ ซึ่งเป็นทีมเฉพาะของทางเอ่อ FC ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นสโมสรที่ไม่มีสโมสรฟุตบอลนะครับ ส่วนทางฝั่งของไบรท์ครับ ใช้ทีมริวครับเอาละครับมานูมาโชบุกเข้ามาก่อน คันโตนาคันโตนาพลิกบอลไว้ เก็บบอลไว้ จ่ายมาด้านนอก ยังไงต่อดี เอาเคน เคนได้บอลหมุนและยิงติดทางฝั่งของโคนาเต้ใครวะผมไม่เคยเห็นผู้รักษาประตูที่ชื่อโคนาเต้เดี๋ยวว่าจ่ายมาด้านนอก ลัวกูยิงหนึ่งสองนะฮะลัวกูเก็บบอลไว้ จ่ายเข้าไปด้านในผลถึงคันโตนาเล่นหนึ่งสองกับฮาเมสครับฮาเมสออกมาด้านข้างเอาคันโตนาหลุดมาแล้วครับพาบอลขึ้นมาตรงกลาง เป็นทางฝั่งของไบรท์บุกนะครับ คาโตน่าเก็บบอลไว้วิ่งทำช่องแล้วแต่คาโตน่ายังไม่จ่ายครับออกพาต่อครับเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้วยังไงต่อดีจะเปิดไหมคาโตน่ายังคลึงบอลฮะจะหาจังหวะหลุดแต่ว่าก็โดนทางเอ่อเมเดสแย่งบอลไปได้ครับ วิตินยาวิตินยาเก็บบอลไว้ครับเอาละยังไงต่อดีคันโตน่าเป็นทางฝั่งของมานูบาโชครับครองบอลครับตัดโอ้โหจ่ายตัดหลังมาแต่โดนแย่งไปแล้วครับเป็นไมตูดี้เก็บบอลไว้แล้วเคนยิงโอ้โหเฉียวเสาไปหน่อยเดียวครับโอ้โหเกือบขึ้นนำเร็วเลยครับทางฝั่งของเอ่อไบรท์ฮะเอาละครับยังไงต่อดีเป็นทางฝั่งของเอ่อมานูบาโชได้ครองบอลครับจ่ายขึ้นหน้ามาเมสซี่เมสซี่เก็บบอลไว้แต่ไม่ยังไม่จ่ายครับเมื่อกี้อ้าวแต่จ่ายกลับหลังมาเสียครับแต่ก็ยังแย่งก่อนไปได้ครับคันโตน่าแต่ก็เสียบอลให้กับเคนไปอยู่ดีฟาเดอร์เฟนมาถึงลัวกูครับลัวกูจ่ายขึ้นหน้ามาเมสซี่เมสซี่เก็บบอลไว้ยังไงตอนนี้โดนแซะไปฮะโอเคบอลมาถึงคันโตน่าเมสซี่ของทางฝั่งของมาดูบาโชบ้างครับจ่ายออกมานะครับแต่ลำหน้าไปครับสำหรับแฮร์รี่เคนจังหวะวิ่งไม่สัมพันธ์กับจังหวะจ่ายนะฮะบลัสมาตูดี้จ่ายขึ้นหน้ามามาต่อที่เมสซี่ครับเอาละครับแต่ก็เสียบอลไปวิตินยาแล้วก็แต่ก็จ่ายบอลขึ้นมาแต่ก็ติดอยู่ครับลุยซิโอของทางฝั่งของเอ่อไบรท์ได้ของบอลบ้างครับลัวกูลัวกูเล่นหนึ่งสองฮะจ่ายมาด้านในไมตูดี้เอาละครับโอ้โหจ่ายหลุดมาเลยครับยังไงต่อดีฮาเมสฮาเมสก่อนแล้วยิงเรียบร้อยขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยครับจากทางไบรท์ฮะโอ้โหตรงนี้ต้องชมบาลาน่าครับจ่ายหลุดเลยและฮาเมสวิ่งแซงทางฝั่งของแบ็คของทางฝั่งของมานูบาโชครับโอ้โหตรงนั้นน่าจะเป็นเอ่อเมนเดสนะถ้าเห็นว่าแว็บน่าจะจำไม่ผิดนี่ฮะดูจังหวะนี้หน่อยจ่ายแทงจังหวะเดียวแล้วครับคันโตน่าแล้วเนี่ยฮะแตะนิดนึงแล้วยิงเข้าเสาไกลไปเลย หึ อ๋อไม่ใช่ฮาเมสเป็นลิสเจมเหรอครับอ๋อ เพราะมันชื่อมันเขียนเหมือนกันนะขออภัยฮะ นึกว่าฮาเมสโรดริเกส อันนี้เป็นลิสเจมครับขออภัยขออภัย อ่าอันนี้การันตีครับเป็นลิสเจมครับไม่ใช่ฮาเมสโรดริเกสฮะขออภัยครับเพราะมันเขียนเหมือนกัน เมสซี่ คันโตนา ไปด้านหลังครับวิตินยาวิตินยาเก็บบอลไว้ยังไงต่อดี ไปถึงเมนเดส เมนเดสเข้ามาด้านใน อ่านเอสซีบิโอ นึกไม่ออกเลยครับผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้กลับไปที่เมนเดส กลับมาใหม่ฮะยังไงตอนนี้ลากออกมาแล้วสุดแล้วตัดตัดมาได้แต่เคนยิงไปติดบล็อกครับ มาตุดี้ลูกูลูกูจ่ายขึ้นหน้ามาเอาละครับได้ครองบอลบ้างแล้วครับสำหรับไบรท์จะยังไงต่อดีจ่ายขึ้นหน้ามาถึงเคนไหมถึงครับเคนด้านในมีด้านในมีหนึ่งแต่แต่เคนยังไงตอนนี้แล้วก็โดนแซะยังเก็บไว้ได้เคนเก็บไว้เก่าหลังมา ย้อนกลับหลังมาหมุนเข้ากลาง ยังไงต่อดีต้องจ่ายกลับมาถึงลูกู ลูกากู ลูกูยังเก็บไว้ต้องกลับหลังยาวเลยครับถึงฟานเดอร์เฟนเล่นหนึ่งสองกับลูกูครับ จ่ายขึ้นมาด้านในเอาเคนเอาแตะสวยครับเมสซี่แตะแต่ไม่ถึงฮะ โอ้โหเป็นทางฝั่งของมานูบาโชได้ ครองบอลบ้างครับ เอาละครับอยู่ด้านซ้ายไปถึงเมนเดส เมนเดสจ่ายเข้ามาด้านในวิตินยา วิตินยาเก็บบอลไว้จ่ายจ่ายขึ้นหน้าไปตีครับเมสซี่ครองบอลได้เอาละครับไบรท์ได้สวนบ้างเคนเคนยังไงเคนยังไงเคนยังเก็บบอลไว้เคนแล้วก็จ่ายขึ้นหน้ามามาเหมือนเดิมครับลิสเจมลิสเจมแต่ไม่ยังไงตอนนี้จ่ายเข้ามาด้านในเคนเคนเสียบอลไปให้วิตินยาจนได้ฮะ แล้วก็จ่ายมาถึงแกรมครับ แต่อย่างเมสซี่ยังครองไว้ได้เอาแล้วครับออกด้านข้างมาถึงแล้วครับเอาแล้วครับได้ควบแล้วครับทั้งฝั่งของมานูโชได้ควบมาได้ควบมาเคนมาด้านในแล้วแต่ยังครองบอลไว้ยังไม่เปิดครับโอเคกลับมาก่อนวิตินยา วิตินยาเสียบอลไปครับไม่ฟาวด้วยเอาละครับแต่สวนมากแล้วครับสำหรับฝั่งไบรท์เมสซี่ออกไปด้านข้างเกมลิสเจมแต่เสียบอลไปเหมือนกันครับ กลับมาที่เอ่อเมนเดสครับ จ่ายมาด้านในแต่ยังไงเอาหลุดถึงเคนเคนได้หลุดเคนได้หลุดเคนแต่จ่ายมาด้านในแล้วเมสซี่อ่าเล่นหนึ่งสองเอาจะเสียบอลแต่เมนเดสกลับมาเอามาถึงเมสซี่เอาแล้วก็มาถึงยิงเข้าไปจนได้ครับเมสซี่โอ้โห ชิ่งไปชิ่งมาสุดท้ายจบที่เมสซี่ยิงจ่อๆเข้าไปเลยฮะอือหือ เอาละครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งได้แล้วครับสำหรับทางฝั่งของมานูบาโชครับ เอาละครับเกมต่อไปจะเป็นไง เนี่ยดูจังหวะนี้ใหม่ คือจังหวะนี้เคนหลุดไปนึกว่าจะหักมายิงแต่ไม่ครับจ่ายกลับมาด้านในแต่นี่ก็เกือบเสียแล้วจ่ายไปจ่ายมาเนี่ย ดีว่าจังหวะมาถึงบอลเด้งมาถึงเมสซี่พอดีเลยฮะ คือเกือบพลาดเหมือนกันแหละสำหรับฝั่งมานูบาโชกลายเป็นดีเลยครับกลายเป็นเมสซี่หลุดเดียวเลย เอาละครับเดี๋ยวต่อเลยฮะเอาละ มาตูดี้ ออกถึงด้านข้างโลกูโลกูพาบอลไว้เข้ามาด้านในยังไงต่อดียังไม่เสียบอลนะฮะทางฝั่งของไบรท์คันโตนา ออกไปด้านข้าง ลูซิโอ ลูซิโอกลับไปที่คันโตนา อ่าลูซิโออีกครั้งหนึ่ง อ่าเจมได้ได้เล่นได้จี้ครับลิสเจมลิสเจมคึงไว้เอาแล้วครับถึงสุดเส้นแล้วจะเปิดไหม สุดโอ้โหเตะติดกลับมาอ้าวแล้วเป็นยังไงฮะเป็นเตะมุมไหมเป็นเตะมุมครับ เปิดครอสนะครับเมสซี่แล้วไปถึงลูกกูโอ้โหเกือบไปฮะ เอาละครับได้ขึ้นบอลบ้างครับสำหรับฝั่งของมาดูบาโชครับลุยซิโอ ลุยซิโอเข้ามาด้านใน คาโตน่าไปที่แกรม เอาละครับเคนถึงเคนแล้วครับเคนเตะ เปิดมาเอาละครับเมสซี่ตัดขวางสนามมาแต่ไม่ถึงฮะ เอาละครับเราไบรท์สวนเร็วเลยฮะถึงเจมส์ลิสเจมจ่ายได้ว่าขึ้นหน้าโอ้โหสวยเลยครับเอาละครับเคนได้ควบเคนได้ควบยังไงต่อดีเคนจะหนีพ้นไหมเคนคลองบอลไว้ วกกลับมาเข้าด้านในจ่ายมาด้านในแต่โอ้โหมาตัวนี้ทิ่มเกือบหลุดนะฮะเมื่อกี้ เป็นบอลของฝั่งทางฝั่งของมาดูบาโชบ้างครับลุยซิโอ ลุยซิโอเล่นสั้นๆครับวิตินยา โอ้เคาะไปหนึ่งสองหนึ่งสองครับแล้วก็เอาละครับได้ทิมแล้วครับเอาละครับมาเมนเดสเมนเดสจ่ายมาด้านในเคนเคนพลิกมาเข้าขวาเข้าขวาเข้าขวายังยังเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แต่เข้าขวาเหมือนจะยิงจะยิงยิงแล้วก็หักออกมาซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปเฉยเลยครับ เลือกที่จะยิงด้วยซ้ายนะไม่ยิงด้วยขวานะครับส่วนฝั่งของมาดูบาโชครับ ดู replay จังหวะเนี้ย คือจังหวะเนี้ยครับ เปิดตัดหลังแบ็คเข้าไปโอ้โหสุดมากครับ หลุดเลยสำหรับฝั่งของเมนเดสแล้วจ่ายเข้าได้แล้วเคนมีจังหวะยิงหลายจังหวะมากครับเพราะ ทางฝั่งของหลังของทางฝั่งของไบรท์ไม่ได้เข้าไป ติดตัวนะฮะเน้นจะบังทางแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ สักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งโอเค มาต่อครับ เอาละครับไบรท์ต้องไล่ตามตีเสมอบ้างครับ ลัวกู มาตูดี้เมสซี่คาโตน่า คาโตน่าจ่ายออกมาด้านข้างยังไงต่อดีถึงไหมเจมเจมตามมาได้แต่ไม่ถึงเคนครับ วิตินยาวิตินยามันเกือบเสียบอลนะฮะเมสซี่เมสซี่จ่ายขึ้นหน้ามาเคนเคนเอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ยังไงต่อดีหลุดแล้วหลุดแล้วยิงเรียบร้อยเป็นสามต่อหนึ่งครับเอสตูบิโอครับ โอ้โห คือจังหวะเคาน์เตอร์เสร็จสับเลยครับลูกนี้ครับ แล้วเห็นได้ชัดว่าพอเจมลอยเข้าไปครับ ลูซิโอเอาไม่อยู่อะ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วหยุดไม่ไหวครับ คือเกมด้านข้างของทางฝั่งของมาดูบาโชอันตรายมากครับเนี่ยพอเคนพักบอลได้แล้ว ไม่ครับไม่ล้ำหน้าครับเปิดเลยเปิดหลุดเลยครับ ต่อจี้เลยครับ นั่นอะไรยูซบิโออ๋อยูซบิโออ๋อ โอเคครับยูซบิโอนึกออกแล้ว โอเคลัวกู มาตูดี้ คืออันนี้มันเป็นนักเตะระดับตำนานซึ่ง ผมก็ไม่เคยเห็นชื่อที่เขาเขียนฮะเคยได้ยินชื่อเป็นภาษาไทย คือแต่ ได้ยินที่เขาพูดกันนะฮะไม่เคยเห็นว่าเป็นตัวหนังสืออ๋อ นึกออกแล้วจ่ายไปด้านข้างครับเอาละครับลูซิโอลูซิโอเลยหลุดมายังไงตอนนี้ถึงสุดเส้นแล้วแตะ เป็น จุดโทษไหม จุดโทษไหมครับ ขออภัยฮะเป็นจุดโทษครับเป็นทางฝั่งของไบรท์ได้จุดโทษแล้วเคนยิงเรียบร้อยครับเข้าสามเหลี่ยมมุมบนไปเลย โอ้โห ไล่เป็นสามต่อสองครับทางฝั่งของไบรท์ครับ ยังยากอยู่ฮะยังยากอยู่ยังยากอยู่ นี่ครับดูจังหวะจุดโทษใหม่ฮะลูซิโอไปที่สุดเส้นแล้วอ๋อไปกระแทกครับ แล้วฟานเดอร์เฟนนะ แล้วก็ยิงเข้าสามเหลี่ยมมุมบนไปเลยครับไม่ไม่ต้องรับครับสามเหลี่ยมมุมบนเนี่ยไม่ต้องรับเลย เอาละครับมาลุยกันต่อครับโอ้โหยังไม่จบครึ่งแรกปาไปห้าลูกนะฮะ ดุเดือดจริงครับคานโตน่าวิตินยา วิจ้าจ่ายขึ้นหน้ามา ลุยซบิโอไปที่ เมนเดสเมนโอ้โหเมนเดสครึ่งสวยมากครับแต่ยังไงต่อดียังเก็บไว้ไม่ได้ ยูซบิโอยูซบิโอมายังไงตอนนี้เคนยิงเรียบร้อยครับเป็นสี่ประตูต่อสองครับหนีอีกครั้งครับ อือหือ เคนกี่ลูกแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าสองการันตีสองแน่ๆครับไม่รู้ว่าสามแล้วหรือยัง ของทางฝั่งของบาดูบาโชครับ นี่ครับ หยุดทางฝั่งของเมนเดสไม่ได้ครับพลิกลงมาฟึบหลบเนี่ยครับจังหวะนี้มันต้องเสียบอลแล้วครับแต่ยังเจี้ยมไปให้ยูซูบิโอได้แล้วจ่ายเข้าไปด้านในแล้วเคนซับ ไม่ใช่ซับขอไปสับทีเดียวหายเลยครับ เนี่ยครับยูซูบิโอแตะเข้ามาฟึบเคนหวดด้วยขวาเข้ามุมไปเลย โอ้โห เอาละครับ ไล่ใหม่ครับไพร เป็นห่างสองสกอร์อีกครั้งหนึ่ง เอาครับเมสซี่ เมสซี่เก็บไว้ มาตูดี้ยูซบิโอยูซบิโอไปยังไงต่อดีเก็บมันไว้ รอเพื่อนนะรอโลกูโลกูขึ้นมาแล้วโลกูพามาขึ้นมาด้านข้างโลกูโลกูเก็บเอาแล้วครับถึงกลับมาด้านหลัง โลกูยังคลองมันไว้ครับ ยังไม่ปล่อยอะยังไม่จ่ายอ่ะแล้วก็พอจ่ายปั๊บก็โดนตัดเลยครับแต่ยังดียังไม่ทุ่มครับ เกือบไปครับเอาโห ยูซบิโอจ่ายสั้นครับเกือบขาดเมื่อกี้ โลกูเมสซี่กลับไปที่โลกูครับ มาตูดี้ขวางสนามมาริสเจม ริสเจมเก็บบอลไว้ยังไงต่อดีมีด้านข้างมาแล้วครับไปที่คานโตน่าคานโตน่าไม่ไม่แทงครับ ริสเจมแต่จ่ายติดฮะ เอาละครับทางฝั่งของมาโดช่วยได้สวนเกมได้สวนกลับบ้างครับ เรแฮมแต่อืม คันโตน่าคันโตน่าแต่ก็เสียบอลไปให้ฮะทางฝั่งของไบรท์ฮะเอาละครับเมสซี่เมสซี่ก็เสียบอลเหมือนกันครับเอาละครับเป็นทางฝั่งของมาโดโชได้ครองไปบ้าง วิตินยา วิตินยาครองบอลไว้ เอาใช้วิตินยาขอไปอ่าโอเคครับใช่กี้เมเดสเมเดสเสียบอลไปเหมือนกันครับลิสเจม ลิสเจมจ่ายขึ้นหน้ามาเอาละครับเคนได้มีพื้นที่ครับเคนได้มีพื้นที่ยังไงต่อดีโอ้โหแตะเข้ามาด้านในเคนหลุดแล้วหลุดแล้วยังไงต่อดีแตะโอ้จะหักเข้ามาด้านในครับไม่ ผ่านครับไม่เลือกจะยิงเองครับโอ้โห เอาละครับมาดูบาโชได้สวนครับ ยูซิบิโอยูซิบิโอจี้ครับยูซิบิโอเอาละครับชนะครับยูซิบิโอหลุดมาหลุดมายังไงตอนนี้แต่อ่า ยังดียังได้เตะมุมครับโอ้โห วิตินยา เมสซี่ เมสซี่พาบอลไปถึงสุดเส้นจะเปิดไหมคลองมันไว้ยังไม่ยอมเปิดฮะขึงไว้ขึงไว้ ทั้งฝั่งของไบรท์ก็อ้าวแต่ เสียว่าไปจะได้ครับริสเจมแต่หมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้โหอย่างมันเลยฮะ โอ้โหสี่ต่อสองครับอย่างมันเลย เดี๋ยวเราไปต่อตอนช่วงครึ่งหลังครับสักครู่หนึ่งครับ เอามาต่อที่ครึ่งหลังครับ ตอนนี้ครับสรุป สกอร์ครึ่งแรกครับมานูบาโชนำทางฝั่งของไบรท์อยู่สี่ประตูต่อสองครับ การสลับฝั่งนะฮะเป็นทางไบรท์อยู่ฝั่งซ้ายครับส่วนทางฝั่งของมานูบาโชอยู่ฝั่งขวาครับ เอาละครับเมสซี่ เมสซี่เก็บบอลไว้แต่อือหือเกือบเสียแต่ไม่เสียครับคันโตน่าออกมาด้านข้าง ลิสเจม ลิสเจมได้จี้ครับแต่จ่ายแต่อือหือยังติดเมนเดสครับ เล่นสั้นๆครับวันเดอร์เฟนไปที่ลูซิโอเป็นทางฝั่งของมาดูบาโชได้ครองบอลนะครับ ลูซิโอจ่ายขึ้นมาด้านในโอเคครับเมสซี่ออกไปด้านข้างเกรแฮมเกรแฮมเป็นนักฟุตบอลหญิงนะครับโอ้จ่ายสวยมากครับลูกนี้ ลูซิโอได้เติมเข้ามาลูซิโอเติมเข้ามาเคนอยู่ด้านในเปิดไหมเปิดถึงเคนเคนเก็บบอลไว้ได้เคนเคนกลับไปถึงเกรแฮมเกรแฮมลุยเป็นทางฝั่งของ ยูซิบิโอ วิตินยายูซิบิโอยูซิบิโอแต่เสียบอลไปให้ทางฝั่งของเอ่อไม่ได้ดูเลยครับว่าใคร <laughs> ขออภัยฮะ ลิสเจม ลิสเจมของมันไว้ลิสเจม เอาละครับลิสเจมค่อยๆขึ้นมาเจมค่อยๆขึ้นมาเสียบอลให้ทางฝั่งของเมนดี้ไปได้ครับแต่ยังได้ทุ่มครับ เป็นทางฝั่งของไรทุ่มครับลิสเจม โอเคเล่นหนึ่งสองมาเจมแต่ยังไงต่อดีได้ฟาวครับ ได้ฟรีคิก ระยะนี้เปิดได้นะ อยู่ที่ว่าจะเล่นสูตรไหนฮะ เล่นสั้นครับเจม ยูซบิโอ ยูซบิโอยูซบิโอจะเสียบอลไหมเนี่ย โดนลุมไม่ให้เข้าเลยครับ อ้าวถึงลิสเจมเฉยเลยลิสเจมจ่ายมาด้านในเฮลิเคนเฮลิเคนเอ้าวิ่งชนตำแหน่งครับแต่แบสมาตัวนี้ยังยิงได้ครับ โอ้โหอยู่ดีแบสเซลลี่วิ่งมาขวางทางแต่ดีว่ายิงเข้าอ่ะ คือเคนกำลังพลิกเข้าซ้ายฮะ โอ้โหอย่างน้อยก็เข้าครับเออันนี้ไม่ก็แล้วแต่ <laughs> นะครับคือยูซิโอเกือบไปไม่รอดนะแต่ตัดสินใจจ่ายเข้ากลางมาแต่จังหวะเนี้ย คือคาโรน่าทิ่มมาเจมหลุดเลยครับแต่แล้วอยู่ดีบอลตัวนี้วิ่งมาจากไหนไม่รู้มามาเบียดแย่งบอลจากเคนไป แต่อย่างน้อยก็ยิงเข้าครับไล่ไปจนเป็นสี่ประตูต่อสามครับ เอาละครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เอามาครับมาต่อกันต่อ เป็นทางฝั่งของมานูมาโชได้ครองบอลครับเมสซี่ ไปแต่ติดทางฝั่งของยูซิโอของทางฝั่งของไบรท์ฮะ เอาละครับถึงแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนได้กี้ครับเคนยังไงตอนนี้ต้องรอเพื่อนนะเคนไปที่มุมธงเคนรอเพื่อนเคนรอเพื่อนแต่เสียบอลไปจนได้ครับโอ้โหแต่ยังไม่ทุ่มฮะ เอาละครับทุ่มกลับมา แบสมาติดี้ ยูซบิโอยูซบิโอจะยิงไหมไม่ยิงแล้ว มาตูดี้มาตูดี้ยูซบิโอ เข้ามาด้านในเมสซี่แต่ไม่ผ่านครับยูซบิโอโดนล้อมแต่ก็เสียบอลไปให้ทางฝั่งของเอ่อมาดูไอโชครับ เมสซี่ คาโตนะทิมบอลมาแต่ไม่ติดมันติดครับโอเคเป็นทางฝั่งของไบรท์ได้ครองบอลครับลัวกู เมสซี่ เมสซี่เอามาด้านข้าง ลิสเจม ลิสเจมเก็บบอลไว้ลิสเจมพาบอลขึ้นมายังไงต่อดีลิสเจม ลิสเจมยังเก็บบอลไว้ฮะยังไม่เปิดฮะ ยังไม่มีจังเหลี่ยมให้เปิดกลับไปที่เมสซี่ ลุยซิโอเข้ามาด้านใน ยูเซบิโอโอ้โหจะพลิกยังไงครับแน่นไปหมดเลย ยูเซบิโอ เมสซี่เมสซี่เสียบอลให้ทางฝั่งฝั่งทางฝั่งของนูโน่เบนเดสครับ เป็นทางฝั่งของเอ่อ มานูบาโชของบอลเสียบอลไปแล้วครับเอาละครับไล่ได้ของบอลครั้งหนึ่ง หลุดมาถึงยูเซบิโอยูเซบิโอยิงไกลไม่ยังติดบล็อกครับ เอาละครับ ยูเซบิโอทางฝั่งของมานูบาโชบ้างครับเมสซี่จ่ายขึ้นมามาเอาละครับว่างแล้วครับเคนเคนได้ใช้ความเร็วเคนยังไงต่อดีจ่ายเข้ามาด้านในแต่ยังติดอยู่ครับโอ้โหโลกูลงมาซ้อนไม่ทัน โลกูในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ คันโตนา เคน เคนยังไงต่อดี กลับไปที่ฟอนเดอร์เฟน คันโตนาเสียบอลไหมฮะยูเซบิโอ ยูเซบิโอพาบอลขึ้นมายูเซบิโอแต่เสียบอลเช่นกันครับ เอาละครับลิสเจม ลิสเจมจ่ายเข้ามาแต่ติดฮะยังเก็บบอลไม่ได้เมสซี่ มาตัวนี้ถึงเคนครับออกมาด้านข้างลิสเจม ลิสเจมเอาละครับลูซิโอเติมแต่ยังเปิดไม่ติดฮะ เอาละครับมีการปรับเปลี่ยนสักครู่นึงครับ ต้องปรับแผนกันหน่อยแล้ว อันนี้ครับดูจังหวะไฮไลท์ครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยครับคือ ลูกไล่มาคือจังหวะที่เคนมัน พลาดอะเอาละครับ กลับมาต่อครับ มาดูบาโชยังไงตอนนี้อดได้ฟาวล์ครับมาดูบาโช เหลืองเรียบร้อยครับเหลืองครับ เอริคคันโตนาครับไปของทางฝั่งของเออไบรท์ครับไปดึงฮะนี่ครับ จังหวะเสียบอลแหละครับ เลือกเลือกที่จะดึงเลย ยูซบิโอ จ่ายเข้ามาด้านในวิตินยา วิตินยาคลองบอลไว้จ่ายมาครับมาควินยอส ไปถึงเชสโก้ครับเบนจามินเชสโก้จ่ายเข้ามา ลิสเจม อันนี้ลิสเจมหรือฮาเมโลดิเกตว่ะผมไม่ไม่แน่ใจต้องดูซูมใกล้ๆแล้วครับ เพราะชื่อเหมือนกันเลย เอาละครับ ยูซบิโอเป็นทางฝั่งของไรท์ได้หลุดมายูซบิโอหลุดมาหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วตอนนี้คลึงแต่เอาหลบผู้รักษาประตูได้แต่ยังไม่ได้ยิงแล้วก็ยิงชนเสายังไม่ได้ยังไงตอนนี้แฮร์รี่เคนตวัดมาไม่เข้ากรอบครับโอ้โห เออ นึกว่าหายไปแล้วครับ ยิงไปชนเสาเฉยเลย มาดูโชว์ในสวนบ้างครับ เอ่ออันนี้อันนี้น่าจะฮาเมสโรดิเกตฮะทรงนี้ เอาละครับจากฮาเมส ฮาเมสเก็บบอลไว้ยังไงต่อดีจ่ายไปด้านใน เนาะทำไมเอามาดัชวิลลี่เป็นกองหลัง มาตูดี้ เชสโก้ เชสโก้เป็นแบ็คขวานะครับ ใช้เชสโก้เป็นแบ็คขวาทั้งทั้งฝั่งของไบรท์และทางมาดูบาโชเลยครับ ออกมาด้านข้างเมสซี่ เมสซี่ได้จี้ครับเมสซี่เมสซี่ยังไงต่อดี ดึงเข้าซ้ายเอามา ถึงเกรแฮม เกรแฮมเมสซี่ ยังไงต่อดีครับ โอเคแฮมพลิกสวยครับยังไงต่อดีแต่อือหือ วันเดอร์เฟนยังเร็วครับ เอาละครับ มาดูว่าโชว์ได้สวนแล้วครับด้านไกลก็มีด้านใกล้ก็มีแต่ไปเลือกตัวไกลครับถึงไหมถึงไหมถึงครับ ลิสไอฮาเมโลดิเกต จ่ายมาด้านหลัง พึงทำช่องแต่ยังไม่ให้ครับสำหรับฝั่งของเชสโก้ เชสโก้ฮาเมสฮาเมสยิงติดบล็อกครับอือหือ จ่ายมาด้านนอกครับ ยูซิบิโอ เอาละครับถึงเคนแล้วครับแต่ทำทางแต่เคนเลือกไปเอง ยังไงต้องจ่ายกลับหลังครับ เมสซี่ เกรแฮม เกรแฮมเป็นนักฟุตบอลหญิงนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเชสโก้ เชสโก้เข้ามาด้านในคาโตน่าไปถึงเคนครับเกรแฮม เกรแฮมยังไงต่อดีกลับไปด้านหลังครับเมสซี่ เมสซี่ยกมาถึงเชสโก้ อ่าเชสโก้ออกมาคาโตน่า เมสซี่แตะสวยถึงยูซบิโอแต่ยังไงยังเสียบอลไปฮะ อือหือ เป็นทางฝั่งของอ่า มาโนบาโชได้ครองบอลครับเชสโก้ วันเดอร์เฟนมาขึ้นยอดหมายถึงวิตินยาวิตินยาตัดขึ้นมาเมสซี่ออกมาด้านข้างถึงไหมถึง ถึงครับ เอาละครับจี้แล้วครับเชสโก้เชสโก้ได้จี้เชสโก้ได้จี้จ่ายกลับมาด้านหลัง มาคุณยอด มาคุณยอดเปิดมาด้านข้างเคนเคนเข้าบอลไว้อ้าวจ่ายรถมาแล้วแล้วก็ไม่ถึงนะมาดาชวิลลี่ยังบล็อกไว้ได้ เกรแฮมเกรแฮมได้จี้ฮะเอาละครับจ่ายติดครับอืม เคน เคนเราจังหวะครับเอาแล้วครับจ่ายขึ้นมาสวยครับ เอาละครับยูซบิโอยูซบิโอยังไงต่อดีครึ่งบอลไว้จ่ายกลับหลังมาวิตินยา วิตินยา ยังไงต่อดียังไม่เสียบอล โนโน่เบนเดส เข้ามาด้านในวิตินยาเมสซี่เมสซี่ใส่ก้อยแต่ไม่ผ่านโคนาเต้ฮะ อือเกือบไปแล้วครับ คืออยู่ดีๆมาดูมาโชดยิงใส่ก้อยเฉยเลย นี่ครับดูจังหวะนี้ไหมครับคือคลึงหลบ ผู้รักษาประตูไปแล้วครับสำหรับทางฝั่งของยูซบิโอแต่ยิงปัดมาชนเสาเฉยเลยแล้วเคนตวัดลูกนี้ก็ออก ข้างไป อยากเห็นจังหวะเมื่อกี้นะคือ เมสซี่ดีไซก้อยเข้าไป อ้าวเดี๋ยวบุกไปนะฮะมา อ๋อเป็น replay เมื่อกี้เนี่ยนะใช่อ่ะเป็น replay เมื่อกี้ฮะนี่ฮะ ชนเสาเต็มๆเลยฮะ แล้วจังหวะตวัดของเคนก็ไม่ตรงกรอบ ดู react ของผู้ชมฮะเนี่ยเตะมุมะ บอลเข้าทางโคราเต้ครับ เปิดเร็วเลยมา เดวี่ อัลฟองโซเดวี่แต่ได้ฟาวะ เอาละครับมาย้อนรับใบเหลืองไป ตัดเกมครับลูกนี้ เอาละครับยังไงต่อสักครู่หนึ่ง อ่าครับ ยูซบิโอ เข้ามาด้านใน แบสมาตูดี้ คันโตนา เกรแฮม เกรแฮมคลองวันไว้มีเพื่อนนำทางนะเกรแฮมยังไงต่อดี ค่อยๆเคาะร้อง ขออภัยครับ <laughs> ลิ้นพันกัน เอาละครับเคนถึงยังไงต่อดี ยูซบิโอยูซบิโอยิงติดบล็อกครับเอาละครับโอเคถึงผู้รักษาประตู มานูบาโชต้อง ต้องใจเย็นแล้วล่ะครับเพื่อจะรักษาสกอร์แล้วล่ะตอนนี้ เชสโก้ เจม เดี๋ยวเจมเดี๋ยวฮาเมสขออภัยครับมาควินยอส มาควินยอสคลองมันไว้ยังไงต่อดีออกเอาขึ้นหน้าแล้วเคนหลุดเลยครับยังไงต่อดี หักเข้าซ้ายหักเข้าซ้ายแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับฉีกนี้เป็นห้าต่อสามครับจะปิดกล่องเลยไหม โอ้โห ทะลวงดื้อๆเลยครับแล้ว เคนหลุดเลยโอ้ เดี๋ยวดูไฮไลท์ครับดูภาพช้าอีกทีนึงครับนี่ครับจังหวะนี้ คือบอลจากกลางสนามเลยครับเนี่ยมาคุยอดหมุนแล้ว จ่ายทะลุเลย เคนแล้วเคนหักเข้าซ้ายปุ๊บแล้วก็ยิงหักข้อเข้าเสาแรกไปเลยครับ เรียบร้อยเลยครับเป็นห้าต่อสามเลยครับ คือจังหวะเคาน์เตอร์ทั้งฝั่งของมาดูบาโชอันตรายมากครับเกมนี้ เอาละครับมาต่อกัน คันโตนาจ่ายขึ้นมาด้านหน้า เชสโก เกรแฮม เมสซี่ต้องรีบแล้วครับ เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว ยังไงต่อดีโอ้มาดูยังไงต่อโอ้ไม่ได้จุดโทษนะลูกเมื่อกี้ นึกว่าจะฟาวล์ซะแล้วทางฝั่งของโควตี้ของทางฝั่งของมาดูบาโชครับ เชสโก มัมดัชวิลลี่มาดัชวิลลี่ครั้งหนึ่งเป็นหนึ่งสองแล้วครับทางฝั่งของมาดูบาโชครับครองบอลแล้ว เล่นกับเวลาแล้วครับ ไม่เอาเพิ่มแล้ว จะชนะแล้วครับ ไม่สนแล้วครับ ขอแชมป์แล้วตอนนี้ เชสโก้ เชสโก้ครองบอลไว้ แต่ขึ้นมาด้านหน้า มองคุณยอดมองคุณยอดจ่ายไปที่ เมสซี่ เมสซี่ครองบอล มาดัชวิลลี่ แต่อาเสียบอลมาตัวนี้ มาตัวนี้ ถ้า ถ้ายังยิงทันยัง ยังมีลุ้นนะครับ จะไม่ได้ฮะ คือเวลายังพอมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ต้องรีบครับ เพราะตามอยู่สองสกอร์ จ่ายกลับหลังยาวๆเลยครับสำหรับฝั่งของมาดูบาโชครับ เล่นเพื่อแชมป์ของจริงครับ เชสโก้ เชสโก้พาบอลเข้ามุม ยังไงต่อดี เอาละครับ เปิดยาวๆไปเลยครับ จะได้ได้เวลาเยอะๆ เอาไงต่อดี เตะทิ้งไปเลยครับสำหรับไบรท์ยอมแล้วครับ โอเค จบเกมครับ เป็นทางฝั่งของมาดูบาโช เอาชนะทางฝั่งของไบรท์ไปได้ประตูประตูรวม ห้าต่อสาม ครับ เป็นแชมป์รายการ FC Pro World Championship สองพันยี่สิบห้า ไปได้ครับ เอาละครับ ผม PLD คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับโอกาสนี้ครับ ขอ กราบคำว่าสวัสดีครับผม